สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาสอนตัดต่อกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมา สอนเกี่ยวกับไทม์ไลน์แล้วก็ clip bin กันก่อนใน part นี้ ผมลบอันนี้ก่อน ก็ กดคลิกขวาแถวๆเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยคลิกขวานี่ต้องไปตรงนี้ด้วยนะกดคลิกขวาตรงนี้ แล้วกด import media แล้วก็เลือก ไฟล์ที่จะ แบบ เอามาตัดต่ออ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำไม่ได้ว่าผมใช้คือ Terraria ผมอัดไว้เยอะมากไงแล้ว <coughs> แบบมันในเนี้ย Terraria ผมมันอัดไว้เยอะจนผมไม่รู้ว่าอันไหนมันถึง part ไหนแล้วผมก็ต้องแบบดู แบบอันเนี้ยดูตรงเนี้ยมันจะเรียงให้อ่ะ เนี่ยเพราะว่าเนี่ย มันเขียนว่า17ใช่ไหม เรา0 0 3 17เนี่ยเราถึงตรงนี้เราก็เอาไฟล์ตรงนี้มา โอเคแล้วก็ลบตรงนี้ออก ก็กด import media แล้วก็กดคลิก2ครั้งหรือว่าเลือก open นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ที่เห็นมันเป็น2ไฟล์นี่ก็เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์อัดเสียงอันนี้คือไฟล์เสียงจากโทรศัพท์นะครับ อันนี้คือจากโปรแกรมอัดวิดีโอ การที่เราจะเอาลากมาโดนไทม์ไลน์เนี่ยเราต้องกดคลิกค้างแล้วมาตรงนี้แปะ เอามาแล้วครับ เดี๋ยวแหลก Ctrl Save แป๊บโอเค ลากลงมาปุ๊บ เนี่ยมันจะมีบอกด้วยนะครับเนี่ยเป็นเส้นเหลืองๆตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย มันจะบอกว่าแบบคือไอ้สองไฟล์เนี่ยมันอยู่ติดกันแล้วแบบอยู่ฉายพร้อมกันอะอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถขยับอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วการที่จะทำให้เราถนัดในการใช้อะไรอย่างเงี้ย การที่จะทำให้เราถนัดแบบเข้าไปตัดรายละเอียดอะแบบ ปกติเวลาขยายขนาดนี้ใช่ไหมเวลาเลื่อนนิดเดียวมันก็ไปแล้วแบบ เนี่ยเลื่อนนิดเดียวไปแล้ว1นาทีเนี่ยเห็นไหมครับตรง duration ข้างล่างนะครับ เลื่อนนิดเดียวไปแล้ว1นาทีครับ ถ้าอยากให้ไปเราแบบแค่เสี้ยววิเดียวก็คุณก็ต้องซูมแบบนี้นะครับ ซูม นี่แบบนี้ ค่อยๆเลื่อนเนี่ยมันจะไปทีละเสี้ยววิ โอเค แล้วก็ จะสอนอะไรอีกดีวะ ไทม์ไลน์เหรอ ขยายตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือผมเลือก 1920 คูณ 1080 นะครับขนาดหน้าจอของ พวกไอ้วิดีโอของผมนะครับ เดี๋ยวทำไมค้างอ่ะ เอา not response ไปแล้วเอามาแล้วครับเนี่ยมันปรับได้นะครับ อันนี้ก็ background เวลาแบบตรงไหนมันว่างมันจะเป็นสีดำนะ นี้ก็ตรงนี้ปึ๊บ ขยายนี่ครับขยาย โอเค <coughs> ขยายเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันแบบตอนแรกมันเล็กก่อนแล้วค่อยๆขยายอ่ะเดี๋ยวผมไปสอน part อื่นแล้วกันนะครับ แล้ว part นี้ผมก็ เดี๋ยวผมจะยังไม่สอนเรื่องเสียงแล้วกันนะครับ ถ้าคุณแบบ ในคลิปนั้นมันแบบน่าเบื่อแล้วคุณอยากเร่ง speed คลิปนะครับ คุณต้องกดคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย หรือว่าอันนี้ก็ได้ ก็ เดี๋ยว เนี่ย clip speed นะครับ กดตรงนี้ครับ clip speed ความไวของวิดีโอนะครับ รู้สึกมันจะปรับได้ 50 ถึง 500 นะ อันนี้เนี่ย ปรับไปเนี่ย พิมพ์เอาก็ได้ นะครับ แต่ผมจะไม่ปรับนะกัน เดี๋ยวนะ แล้วก็ถ้าคุณแบบ เฮ้ยช็อตนี้สวยอ่ะ อยากให้มันนิ่งแล้วเราจะอัดเสียงแล้วใส่เข้าไปอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้อง กด extend frame นะครับ กดปุ๊บ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มันจะบอกว่าจะให้ภาพนิ่งไปกี่วิดี คุณก็ปรับสัก 5 อะไรอย่างเงี้ย ปรับสัก 5 แล้วคุณก็ลองไปดูนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบไม่มีเสียงอะไรเลยอะ แล้วค่อยเริ่มเหมือนนี่ แล้วภาพมันจะไม่ขยับนะครับ ผมจะกด play นี่ครับ มีแต่เสียงผมนะครับ
ไอ้ปาล์มมาเล่นหรือ
มีแต่เสียงของ
ไม่บูทมู
เปล่า
ผมนะครับ
นะแล้วกูปิดตรงนี้ไว้ทำไมวะ
เนี่ ยมาแล้วครับเนี่ยภาพขยับแล้วครับ
ตอนนั้นกูก็ทุบออก
ภาพขยับแล้วครับเมื่อกี้ <coughs> ก็ผมขอย้อนกลับก่อนนะครับ โอเค สอนอะไรต่อดี เนี่ย ขยาย เอ้ย ผมสอนไปยังวะ สอนไปแล้วมั้ง กดคลิกขวาปุ๊บ อัปเดตมีเดีย อันนี้คืออะไร อ๋อ
ไม่บูทมูนะแล้วกูปิดตรงนี้ไว้ทำไมวะ
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะ ผมลองกดเล่นดู กดตรงนี้ปุ๊บ มันจะแยกเสียงกับภาพตรงเนี้ย ออกมาจากไอ้พวกเนี้ย มันจะแยกกันออกมานะครับ add audio point อ๋อ add audio point อันนี้เกี่ยวกับเรื่องเสียงตรงนี้ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว แล้วก็ ตรงนี้ก็คงมีแค่นี้แหละมั้ง เนี่ย อันนี้ก็คือไปข้างหน้านะครับ แบบการกระทำของเราที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าผมกดย้อนกลับ ถ้าเราทำถึงล่าสุดแต่เรายังไม่กดย้อนกลับ มันก็ยังไม่มีอันนี้ให้นะครับ แต่พอเรากดย้อนกลับปุ๊บ มันก็จะ กลับมาแล้วนะครับ เนี่ยกด กด กด เนี่ย มันก็ยังไม่ขยายเลยเนี่ย โอเค ขยายเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าอยากจะให้มันหายไปแล้วไว้ copy paste แบบ control V อะไรอย่างนี้นะครับ ก็กดตรงนี้ แล้วก็กด control V ไป มันก็จะได้ แล้วถ้าคุณเจอท่อนไหนที่คุณแบบไม่อยากให้เปิดเผยในคลิปปุ๊บ คุณต้องกดตรงนี้นะครับ Split ปุ๊บ มันจะแบ่งไฟล์ออกมาเป็น มันจะแบ่งเป็น2อันเลย แล้วคุณก็สามารถลากตรงนี้ได้ นะครับ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่กด Split ปุ๊บ มันจะแบบลากไอ้นี้ไม่ได้นะครับ มันได้แค่ลากเลื่อนเฉยๆ แล้วก็เอาไอ้ copy paste โอเค อันนี้ไม่ต้องหรอกมั้ง copy paste น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ทำอะไรได้ อันนี้ก็เป็นคลิป Terraria ของผมนะครับ <coughs> ก็ part นี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เฮ้ย คือเวลาผมปิดคลิปอะ ผมไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเองยกเว้นเวลาเปิดคลิปไอ้สวัสดีครับผม Greatoc ครับผมอะคือเวลาผมปิดคลิปมันไม่แน่นอนอะเหมือนผมด้นสดผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรตอนปิดคลิปอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบแบบ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสอน ใช้ Camtasia How to Camtasia ของผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดซับกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ งงตรงไหนสงสัยตรงไหนก็ถามคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมนั่ง เดี๋ยว